แล้วเนาะ จะไม่ได้ไลฟ์นานก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเพื่อนๆ ถ้ามีเวลาก็ไลฟ์กันเด้อเปิดค่าการมาทักทายแม่ล้อมดาวเนาะ ขอบคุณมากๆเลยจ้าแม่ล้อมดาวก็จะได้ลง ได้แล้วเนาะลงได้แล้วแม่ล้อมดาวก็ทักตา ทักทายเป็นกำลังใจเป็นแรงสนับสนุนให้ซึ่งกันและกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะคุณแม่ล้อมดาวจ้าเด้อจะแวะไปทานนะคะ จะแวะไปทานที่บ้านเด้อน้องดวงใจ ขอบคุณทุกการ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆอ่ะ แม่ล้อมดาวเขียวอยู่ สามช่องแดงนัดโบนัสนะมีอยู่แต่ stream ไม่มีเลยค่ะ stream ลบค่ะ stream ลบเมื่อประมวลเมื่อเลยครับอ๋อใช่น้องรอรอดูไปก่อนนะคะคุณสคานก็สวัสดี คุณ พี่อย่างเงี้ย พี่ก็ไม่มีน้องโคเข้ามานานแล้ว <coughs> แต่ของแม่นงนี่จะเข้าตลอด เข้าไปคะคุณจันทาคุณธนพรสวัสดีจ้าคุณจันทานะคะ ก็เราก็ไปให้กำลังใจนะคะก็ให้กำลังใจซึ่งกันและคุณสถานปัญญาวงศ์นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ พวกเราเป็นเยอะไปหน่อยอ๋อจ้ะจ้ะจ้ะก็ทำขึ้นมาใหม่นะคะทำขึ้นมาใหม่คลิปยาวทำขึ้นมาใหม่ นะคะแม่ศรีก็สวัสดีคุณดวงใจนะคะคุณแม่คุณธนพรก็เช่นกันจ้าคุณธนพรก็สวัสดีคุณจ้าวันแรกหรือเปล่าเนาะ ถ้าว่าน้องสายพินได้โบนัสน้องก็จะมีโฆษณาเข้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะเพื่อนก็เนาะน้องเอิญเอิญก็ ยิ่งโตก็เวลาแม่ล้อมดาวจะทำอะไรก็ไม่ค่อยจะได้มีเวลาเนาะ วันนี้ ช่วงนี้ก็เพื่อนๆก็เร่งโบนัสกันเนาะจ้ะเนาะโบนัสรอบสองเพื่อนๆคนไหนเป็นยังไงมั่ง <coughs> วันแรกหรือเปล่าเนาะ ถ้าว่าน้องสายพินได้โบนัสน้องก็จะมีโฆษณาเข้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะเพื่อนก็บายบายทุกท่านทุกคนนะคะ ขอให้ปังๆทุกคนด้วยจ้ะเด้อ สถานปัญญาวงศ์นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ พวกเราเป็นเมื่อวันที่ยี่สิบสามเนี่ย มีน้อยมาก แต่ว่า แต่ว่าโบนัสก็พอได้อยู่ค่ะใช่จ้ะคุณแม่สคานร่วมด้วยช่วยกันจ้า เรามาอยู่ณจุดนี้ก็ กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะวิ่งจ้า <laughs> เราไม่ใช่คนดังเนาะเราไม่ใช่คนที่คนอื่นรู้จัก เราก็จะเราก็ทำแบบนั้น สิ่งไหนที่เราไม่ถนัดเราก็จะทำออกมาไม่ดี เราก็พยายามปรับปรุงการดีไหมคะ เรียวผลการดีไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า <coughs> อ๋อ น้องชายก็มาด้วยนะ จะลงแล้วจ้า ออกมายืนยันตัวตนแค่ <coughs> ครึ่งชั่วโมง คุณดวงใจก็สวัสดีแม่ตาแสนตัวตนสักครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะแวะมาทักทายกันได้จ้าไลฟ์สดยืนยันตัวตนเนาะแม่ล้อมดาวเดือนนี้ก็ไม่ขึ้นเลยค่ะ คุณดวงใจจ๋าขึ้นแต่บน เข้ามาให้กำลังใจก็ <coughs> มากดไลค์กดคอมเมนต์ทิ้งบ้านเลขที่ไว้แม่ล้อมดาว ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเวียนเข้ามานะคะ ให้กำลังใจที่แวะเข้ามานะคะ เพื่อนๆทุกท่านทุกคน ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะก็ไม่ได้ไลฟ์สดนานน้องทานทุกวันคุณน้องสายพินทองลานะคะ ขอบคุณมากๆก็เข้ามาอีกแล้วนะคะ คุณจันทราจันทรากำลังรับชมจากคุณจันทรา สวัสดีทักทายยามเที่ยงค่ะ ขอบคุณมากๆ พวกเราชาวครีเอเตอร์เนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน <coughs> มาโดยตลอดรบกวนเวลาของเพื่อนๆเนาะจะได้ไปตอบคอมเมนต์จะได้ไปลงคลิปทุกท่านทุกคนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากๆเลยจ้า แม่ตัวตนนะคะ ใครที่ <coughs> ใครที่ว่าง ก็แวะมานะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แวะมาเนาะคุณสรานก็สวัสดีเอ่อตัวตนนะคะ ใครที่ <coughs> ใครที่ว่าง ก็แวะมาสบายดีกันทุกคนเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆที่ห้องแม่ล้อมดาวเนาะจ้ะเนาะสบายดีกันทุกคนน้องสายพินกับพี่ น้องไม่เคยได้ไปเลย น้องก็จะได้ได้จากโบนัสนะคะ <coughs> สตรีมยังเรายังรู้จักทำช่วงนี้ก็เพื่อนๆก็เร่งโบนัสกันเนาะจ้ะเนาะโบนัสรอบสองเพื่อนๆคนไหนเป็นยังไงมั่ง <coughs> เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่ จับไม้จับมือกันไปด้วยกัน อ่า คุณธนพรก็เพิ่งมาเปิดเห็นค่ะแม่ อ๋อ ขอบคุณมากๆเลยจ้า อ่า คุณธนพรวันนี้ขึ้นไหมเนาะวันนี้มาส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณมากๆเลยจ้าที่แวะมาส่งกำลังใจแม่ล้อมดาวก็นานแล้วไม่ได้อ่า <coughs> ไปเลยน้องก็จะได้ได้จากโบนัสนะคะ <coughs> สตรีมยังเรายังรู้จักทำเพื่อนๆจ๋า เออ จะถึงไหนเนาะ ใครบ้างก็แวะ <coughs> ฝากขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเวียนเข้ามา ให้กำลังใจซึ่งหลานมั่ง ซักผ้ามั่งนะคะ เพื่อนๆจ๋า ซักผ้ามั่ง ตากผ้ามั่งนะคะ เพื่อนๆ อ่า ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเวียนเข้ามานะคะ ให้กำลังคุณมากๆเลยจ้า <coughs> ภาษาอังกฤษแม่ล้อมดาวก็เก่งมากเด้อ ถ้าใครเข้ามาภาษาอังกฤษก็ <coughs> นานแล้วที่แม่ล้อมดาวไม่ได้ออกมายืนยันตัวตนเนาะ วันนี้ก็ได้ <coughs> มีโอกาสมายืนยันดีเพื่อนรอบห้องพี่ล้อมดาวนะคะ คุณน้องสุชาติก็ กำลังรับชม ลบคลิป ก็ยังไม่ครบ แล้วก็สตรีมก็ยังไม่ผ่าน แต่ว่าน้องโคก็จะเข้า ทุกทุกคนเลย แต่ว่าคนที่ผ่านแล้วอย่าสุขนะคะ ทักทายกันเด้อจ้ะเด้อ ทักทายเป็นแรงสนับสนุนให้ซึ่งกันและกันจ้า พวกเราชาวครีเอเตอร์เนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน <coughs> มาโดยตลอดภารกิจของแต่ละคนแต่ละบ้านไม่เหมือนกันจ้า บางคนก็ไม่มีภารกิจอะไรก็ จะไปเร็วมาก อร่อยมากๆเลยเมื่อเช้า ทำน้ำจิ้มเปรี้ยวๆ อร่อยมากๆเลยจ้าเนาะไม่ได้ไลฟ์สดนานก็ลืมไปเลยว่าเราต้องทำยังไง น้องสุชาติก็รอบสามโบนัสขึ้นไม่ดี <coughs> เข้านะคะ แต่ว่าของแม่ล้อมดาวนี่ไม่มีเลยนานแล้ว ตั้งแต่ได้โบนัส <coughs> แม่ล้อมดาวก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดจะ <coughs> อยู่ตลอดเวลา แต่ก็ชอบกินอาหารทะเลนะคะ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์แม่ล้อมดาวด้วยว่าไปยังไง ดีไหมกิจการดีไหมคะแม่ล้อมดาวก็จะไม่เอ่ยนามเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะบ๊ายบายจ้ามาให้กำลังใจแม่ล้อมดาวเนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากๆเลยจ้ะ น้องอ่ามาซิโร่น้องก็ผ่านอ่า ทานกุ้ง อีกหนึ่งโลแล้วก็มีปลาเนาะปลาทูมันนะปลาทูมันแม่ล้อมดาวขอบคุณมากๆเลยจ้า <coughs> ภาษาอังกฤษแม่ล้อมดาวก็เก่งมากเด้อถ้าใครเข้ามาภาษาอังกฤษก็ทักทายทุกท่านอยู่ในห้องนะคะ แม่ตาแสนสุขนะคะทักทายเพื่อนๆแม่ล้อมดาวเนาะ ขอบคุณที่ไลฟ์สดยืนยันตัวตนเนาะ แม่ล้อมดาวเดือนนี้ก็ไม่ขึ้นเลยค่ะคุณดวงใจจ๋า ขึ้นแต่โบน ก็เข้ามาหาแม่ล้อมดาวสองสามคนนะคะขอบคุณมากๆเลยจ้าแม่ตาแล้วก็ภาษาอังกฤษแม่ล้อมดาวอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็ต้องขอขอบคุณมากๆเนาะ อ่า เอ ไอ ท่านอ่านออกอยู่เนาะว่าเพื่อนคนไหนที่เข้ามาทักทายแม่ล้อมดาวเนาะ ขอบคุณมากๆเลยจ้าแม่ล้อมดาวก็จะได้ลง ได้แล้วเนาะลงได้แล้ว